แอฟทักษอรได้ออกมาเคลียร์ทุกเรื่องกรณีที่มีกองเชียร์คอยเชียร์จิ้นกับว่าที่นายกรัฐมนตรีทิมพิธา โดยแม่แอฟพูดชัดโดยเฉพาะล่าสุดที่ถูกจับตาเรื่องแหวน แม่บอกแล้วว่าแหวนแม่ใส่ปกติเป็นแหวนส่วนตัว ไม่ใช่แหวนคู่แน่นอน พร้อมทั้งขอร้องว่าพอเถอะ ขณะที่ในรายการแฉพิธีกรมดดำน็อตแจ็คก็มีการพูดถึงประเด็นแอฟกับนนกุลที่ร่วมงานซีรีส์ด้วยกัน ซึ่งล่าสุดนะคะ ก็มีคลิปและโมเมนต์ความสนิทสนม แถมล่าสุดยังไปงานคอนเสิร์ต Orchestra Beauty and the Beat ด้วยกันอีกด้วย แถมยังมีช็อตที่หนุ่มนนกุลช่วยถือผ้าคลุมไหล่ให้แม่แอฟอีกต่างหากค่ะ โดยแอฟได้กล่าวว่านนท์เป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัยที่ไปดู เขาก็เลยหาบัตรมาให้ และไปด้วยกันค่ะ ยอมรับว่าสนิทกัน ส่วนเรื่องผ้าคลุมไหล่ที่ให้ถือเป็นของแอฟเอง แต่ว่าปีใหม่ใช้ ไม่รู้ว่าส่งให้นนท์ถือตอนไหน เรื่องความสัมพันธ์ให้ไปถามปีใหม่ ปีใหม่ตอบน่าจะสนุกกว่าแอฟมดดำบอกหลังจากที่ฟังการสัมภาษณ์ของแอฟว่าหรอ ซึ่งน็อตและแจ็คกล่าวว่าเล่นละครด้วยกันไม่น่ามีอะไรเนาะ ซึ่งน็อตได้ย้ำอีกว่าเป็นเรื่องปกติที่พระเอกนางเอกถ่ายละครกันเป็นปี ไม่มีอะไรหรอก โปรโมทละครหรือเปล่า ด้านมดดำกล่าวว่า แล้วที่เขาแซวว่าแอฟมีแฟนเด็กคือใครอะ ยุคนี้ไม่มีแล้วค่ะโปรโมทละคร ส่วนแจ็คก็กล่าวว่า บางทีเล่นละครด้วยกัน อาจจะสนิทสนมเป็นเพื่อนก็ได้ ก่อนที่มดดำจะทิ้งบอมว่าใครตอเป็นหมาทำเอาช็อต feel กันไปหมด แจ็คได้แต่ยิ้ม ตัดจบเบรกดีกว่า โดยมีข้อมูลจากแหล่งข่าวนะคะ ได้เผยถึงความสนิทสนมของทั้งคู่ว่า นอกจากร่วมงานกันแล้ว ทั้งคู่สนิทสนมกันมากจริงๆค่ะ แอฟและนนกุลยังได้มีโอกาสพบเจอกันนอกเวลางานนะคะ อย่างไปดูหนังด้วยกัน นอกเหนือจากที่เห็นไปงานคอนเสิร์ต Orchestra Beauty and the Beat ครั้งล่าสุด ที่ไปเจอกับทิมพิธา ก็ต้องรอดูว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องที่สนิท หรือจะพัฒนาความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไรค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ